สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านครับ พบกันเช่นเคยเช่นเดิมนะครับกับรายการคุยสาระทางช่อง YouTube เอช อาร์ Channel และรายการคนทำงาน เอช อาร์ กับสิทธิประกันสังคม เงื่อนไขของผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม ที่เป็นผู้ประกันตนที่มีนายจ้าง เงื่อนไขผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า โดยความสมัครใจ ถูกตัดเงินชราภาพ บำเหน็จชราภาพเป็นเงินก้อน ชราภาพมีกรณีไหนบ้างที่ถูกตัด คำถามเรื่องของเงินชราภาพ เป็นเงินบำเหน็จเงินก้อนนั้น มักจะมีคำถามหลายประเด็นหลายคำถาม คำถามนี้ก็เช่นกัน หลายคนสงสัย สำหรับการรับเงินกรณีเงินว่างงานก่อนที่จะได้รับเงินเป็นเงินบำเหน็จชราภาพ ไม่ว่าจะเป็นเงินว่างงานกรณีลาออกเอง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าจ้างเป็นระยะเวลา สาม เดือน และกรณีที่ผู้ประกันตนถูกเลิกจ้าง ได้รับเงิน ในกรณีถูกเลิกจ้าง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นระยะเวลา หก เดือนด้วยกัน เวลาที่ผู้ประกันตนถึงคราวรับเงินชราภาพถึงคราวอายุครบ ห้าสิบห้า ปีบริบูรณ์ สิ้นสภาพความเป็นผู้ประกันตน ไม่ว่าจะเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม ไม่ว่าจะเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า นะครับ ในกรณีที่เป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม ถูกไล่ออกก็ตามถูกเลิกจ้างก็ตาม ถูกปลดออก ส่งเงินสมทบไม่ต่อเนื่องเว้นช่วงส่งก็ตาม หรือไม่ว่าจะเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า ที่ถูกตัดสิทธิ์ จากการเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า โดยการ ไม่ได้ส่งเงินสมทบต่อเนื่องกัน สาม เดือน หรือขาดส่งเงินสมทบ เก้า เดือนภายใน สิบสอง เดือน ผู้ประกันตนถึงคราวได้รับเงินกรณีชราภาพ เงินบำเหน็จ เงินก้อนชราภาพ หรือสิทธิ์เกิดรับเงินชราภาพ บำเหน็จชราภาพเป็นเงินก้อน ประกันสังคมไม่มีการหัก ลบในกรณีเงินว่างงานที่ผู้ประกันตนได้รับก่อนหน้านั้น กับจำนวนเงินบำเหน็จ ชราภาพที่ผู้ประกันตนจะได้รับ นะครับ ผู้ประกันตนจะได้รับเงินชราภาพเป็นเงินบำเหน็จ เต็มจำนวน อาทิเช่นยกตัวอย่าง นะครับ ยกตัวอย่าง หากผู้ประกันตน เคยรับเงินกรณีว่างงาน จำนวนเงิน สี่หมื่นห้าพัน บาท ผู้ประกันตนตรวจสอบ และมีเงินชราภาพทั้งหมด เก้าหมื่น บาท ผู้ประกันตนจะได้รับเงินบำเหน็จเป็นเงินก้อนชราภาพจำนวน เก้าหมื่น บาทเต็มจำนวน ไม่มีการหัก กับจำนวน เงินชราภาพที่ได้รับมาก่อนหน้านั้น สี่หมื่นห้าพัน บาท รวมสิทธิประโยชน์สำหรับผู้ประกันตน เคยได้รับเงินทดแทนการขาดรายได้ก็ตาม เป็นกรณีเจ็บป่วย เป็นกรณีอุบัติเหตุ เป็นกรณีคลอดบุตร และก็กรณีสงเคราะห์บุตรก็ตาม ทางสำนักงานประกันสังคมไม่มีการหัก เงินที่ผู้ประกันตนได้รับก่อนหน้านั้น กับเงินบำเหน็จชราภาพที่จะได้รับ ผู้ประกันตนจะได้รับเป็นเงินบำเหน็จเต็มจำนวนนะครับ สาเหตุที่ไม่หัก ก็เพราะว่าสำนักงานประกันสังคมได้แบ่งแยก สัดส่วนเงินสมทบชราภาพ ชัดเจน ประกันสังคมได้แบ่งแยกจำนวนนะครับเงินสมทบเป็นสามสัดส่วนจาก ห้าเปอร์เซ็นต์ หรือแยกการบริหารจัดการเงินกองทุนประกันสังคมนะครับบริหารจัดการสี่กรณีนะครับสำหรับผู้ประกันตนและก็นายจ้าง ผู้ที่ใช้แรงงานอย่างชัดเจน หากเคยฟังคลิปก่อนหน้านั้น ที่แอดมินได้อัปโหลดก็จะเข้าใจ เรื่องของสัดส่วนนะครับจำนวนเปอร์เซ็นต์เงินสมทบ สรุปแล้วนะครับประกันสังคมไม่มีการหักเงินประโยชน์ทดแทนที่เคยได้รับมาก่อนหน้านั้นมาหักลบกับจำนวนเงินบำเหน็จเงินก้อนชราภาพที่จะได้รับเมื่อถึงคราวเมื่อถึงสิทธิ์ที่จะได้รับ ผู้ประกันตนจะได้รับเงินบำเหน็จชราภาพเต็มจำนวนนะครับเป็นเงินบำเหน็จเต็มจำนวนของผู้ประกันตนที่สะสมของผู้ประกันตนเองแล้วก็ของนายจ้างสมทบ รับเต็มจำนวน หวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่ติดตามรับชมหากท่านชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามกดรูปกระดิ่งกด subscribe ให้ด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ